สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยครับแต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับแล้ววันนี้ครับก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับ Molten Thailand ครับซึ่งแฟนๆก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าแบรนด์ Molten เป็นผู้ผลิตลูกบอลและจัดจำหน่ายอุปกรณ์กีฬาชั้นนำของประเทศญี่ปุ่นโดยลูกบอลของทาง Molten ก็เป็นลูกฟุตบอลหลักที่ใช้ในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกรวมถึงรายการของฟุตบอลทีมชาติไทยอีกทั้ง Molten ก็ยังร่วมสนับสนุนอีกหลายๆกิจกรรมของวงการฟุตบอลไทยทั้งในระดับเยาวชนระดับลีกและในระดับนานาชาติอีกด้วยยังไงก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนวงการฟุตบอลไทยอย่าง Molten ด้วยนะครับแฟนๆที่สนใจสินค้าก็สามารถเข้าไปอุดหนุนได้ทาง EC Shop Official ของ Molten ได้เลยนะครับและทางทีมงานของเรานะครับก็ได้ทำการแปะลิงก์ร้านค้าออนไลน์ไว้ที่ใต้ description นี้แล้วนะครับยังไงถ้าใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้นะครับ Molten Thailand ครับ
เปิดหัวข่าวไซโค้งวันนี้ผมมีข่าวควันหลงในตลาดนักเตะมาเล่าสู่กันฟังนะครับนักเตะคนนี้เนี่ยอยู่ในโซนโอเชียเนียที่อยู่ไม่ไกลจากเอเชียครับเขาคนนั้นก็คือซาปริสซิงจอมทัพเบอร์ 10 ทีมชาตินิวซีแลนด์ที่เกือบได้ย้ายมาเล่นกับบิ๊กทีมในไทยลีกนะครับโปรไฟล์ของซาปริสซิงเนี่ยต้องบอกว่ามีคลาสมากนะครับเขาไปเฉิดฉายในฟุตบอลโลก U20 จนถูกบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกาควักเงินซื้อตัวไปร่วมทีมด้วยสัญญา 3 ปีครับซิงเนี่ยมีโอกาสลงเล่นกับบาเยิร์นในยุคของฮันซี่ฟลิกในเกมบุนเดสลีกา2นัดทั้งในฐานะตัวจริงและก็ตัวสำรองแต่ด้วยความที่บาเยิร์นมีการแข่งขันสูงจริงๆเนี่ยเขาก็เลยต้องย้ายซบเนิร์นแบกและฮันซ่ารอสต็อกเพื่อหาโอกาสลงสนามกระทั่งฤดูกาลที่ผ่านมาซิงในวัย 26 ปีตัดสินใจย้ายไปเล่นกับยูเนเอเดเลเลียทีมในลีก 2 โปรตุเกสและเขาก็เป็นตัวหลักของทีมนะครับทำไป 4 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จาก 19 เกมส่วนกับทีมชาติซิงคือหัวใจสำคัญในแนวรุกและเพิ่งช่วยนิวซีแลนด์คว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้ายครับซาปริสซิงถือว่าเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงในโซนโอเชียเนียนะครับและด้วยความที่ผมทำงานมานานผมก็พอจะมี connection กับนักข่าวในโซนนั้นบ้างซึ่งเพื่อนผมก็ทักมานะครับถามว่ารู้ไหมมีสโมสรจากไทยลีกเนี่ยติดต่อไปหาซาปริสซิงทีนี้ผมก็เลยมานั่งวิเคราะห์ครับนักเตะดีกรีระดับนี้คงมีแต่ทีมใหญ่ที่จ่ายได้ครับใหม่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด BG ปทุมยูไนเต็ดก็การท่าเรือ FC พอมาดูในรายละเอียดว่าทีมไหนขาดจอมทัพเบอร์ 10 ต่างชาติบ้างบุรีรัมย์เนี่ยไม่ใช่แน่ๆนะครับเพราะยังมีลูคัสคริสปิมอยู่แล้วไหนจะมีข่าวกับโรเบิร์ตซูนพี่ชายของปีเตอร์ซูนอีกส่วนการท่าเรือก็ลดงบประมาณการทำทีมลงบวกกับการได้อเล็กซานเดรกาม่าเข้ามาคุมทีมก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าต่างชาติที่กาม่าชอบใช้งานก็คือนักเตะบราซิลเป็นหลักเพราะฉะนั้นการจะไปดึงซาปริสซิงคงไม่ make sense เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น BG ปทุมคือทีมที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดครับและผมก็ได้รับคำตอบยืนยันมาแล้วนะครับว่าทีมทีมนั้นก็คือ BG จริงๆที่ได้ยื่นข้อเสนอไปถึงซาปริสซิงครับมีการเปิดโต๊ะเจรจากันแล้วนักเตะเกือบบินมาเซ็นสัญญาแต่สุดท้ายก็มีข้อเสนอจากที่อื่นที่ตอบโจทย์ซิงมากกว่าการเจรจากับ BG ก็เลยต้องล่มลงไปครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับ BG เพราะถ้าได้นักเตะระดับนี้มาน่าจะช่วยยกระดับเกมเยอะเลยครับแต่เมื่อไม่ได้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่า BG จะยังมองหา playmaker คนอื่นเข้ามาอีกหรือเปล่าหรือจะพอใจกับขุมกำลังที่มีในปัจจุบันส่วนผู้เล่นขาออกนั้นนะครับ BG ก็ได้ปล่อยอิคซานฟานดี้ย้ายไปเล่นกับราชบุรี FC ด้วยสัญญายืมตัว 1 ปีหลังไม่อยู่ในแผนการทำทีมของสโมสรในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 สิ่งที่อิคซานต้องการมากที่สุดก็คือโอกาสลงสนามและราชบุรีก็เป็นทีมที่แสดงความจริงใจที่สุดอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมจริงๆครับการพูดคุยก็เลยเป็นไปอย่างราบรื่นและตกลงกันได้ส่วนกระแสข่าวที่ว่าอิคซานไม่อยากไปราชบุรีและจะไปอยู่กับเชียงรายยูไนเต็ดอันเนี้ยผมขอยืนยันเลยนะครับว่าไม่เป็นความจริงนี่คือดีลที่win-win กันทุกฝ่ายครับจริงอยู่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอิคซานมีปัญหาบาดเจ็บจนฟอร์มหลุดแต่ถ้าเกิดว่าเขาได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอก็น่าจะเรียกความมั่นใจและจังหวะการเล่นเดิมๆกลับมาได้ยิ่งได้มาอยู่กับทีมที่เล่นฟุตบอลสวยงามแบบราชบุรีมีทีเด็ดอยู่ที่จังหวะ transition ที่ค่อนข้างเหมาะกับสไตล์การเล่นของอิคซานเราก็อาจจะได้เห็นอิคซานร่างทองอีกครั้งก็เป็นได้นะครับขณะที่ฝั่งของราชบุรีก็ได้หน้าเป้าคนใหม่เข้ามาแทนเกรมองเดแปดาวยิงชาว Frenchman ที่ไม่ได้ไปต่อกับทีมด้วยซึ่งอิคซานก็น่าจะเข้ามาช่วยเติมเต็มบทบาทนี้ได้เป็นอย่างดีและจะเป็นอีกหนึ่งอาวุธเด็ดของราชันมังกรในฤดูกาลหน้านะครับพอพูดถึงอิคซานแล้วเนี่ยผมขอวกไปพูดถึงดีลของอิลฮาน ฟานดี้ที่ย้ายซบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวกันหน่อยนะครับเพราะในโซเชียลมีเดียเนี่ยมีหลายคนนะครับตั้งคำถามว่าดีลนี้เป็นดีลเซียงกงหรือเปล่าแต่ว่ากันตาม fact ครับตามความจริงสถิติมันไม่เคยโกหกใครนะครับนักเตะจาก BG ที่มาอยู่กับบุรีรัมย์ส่วนใหญ่จะกลายเป็นของดีและมีแชมป์ติดมือทั้งนั้นครับไล่ตั้งแต่ยุคของอนาวินจูจีนพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลหรือแม้แต่ฉัตรชัยบุตรพรหมนักเตะเหล่านี้ล้วนมีส่วนสำคัญกับความสำเร็จของปราสาทสายฟ้าแทบทั้งสิ้นครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปตีตราครับว่าดีลของอิลฮานคือดีลเซียงกงแล้วก็รอวันล้มเหลวลองให้โอกาสนักเตะได้แสดงฝีเท้าออกมาก่อนนะครับตอนอยู่ BG อาจจะดูไม่ค่อยปังเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ปังกับบุรีรัมย์ครับเพราะว่ากันตามตรงเนี่ยอิลฮานคือ wonderkid เบอร์ต้นๆของอาเซียนร่วมกับศุภณัฏฐ์เหมือนตาอาริฟไอมานและก็มาเซลิโนเฟอร์ดินานนะครับพรสวรรค์ของอิลฮานโดดเด่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมากนักเพราะเขาถูกดึงไปอยู่กับอะคาเดมี่ฟุตบอลในอังกฤษตั้งแต่อายุ 15 ปีมีชื่อติดทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่ตั้งแต่อายุยังไม่เต็ม 20 และมีโอกาสไปเล่นฟุตบอลอาชีพในยุโรปกับ KMSK ไดเซ่ตอนอายุ 21 ปีแม้โอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่จะมีไม่มากนักแต่เขาก็เก็บเกี่ยววิชาและประสบการณ์มาเต็มกระเป๋านะครับจะว่าไปอิลฮานเนี่ยจัดเป็นนักฟุตบอลที่มีองค์ประกอบของนักกีฬาครบเลยนะครับรูปร่างสูงใหญ่ปราดเปรียวทักษะแน่นเทคนิคดีวิธีการเล่นดึงดูดและที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับเขาจัดเป็นหนุ่มหน้าตาดีคนนึงเลยแล้วตัวหอมด้วยนะครับเอาจริงผมเคยเดินผ่านน้องครั้งหนึ่งกลิ่นหอมนี่ลอยเข้าจมูกเลยนะครับภาพลักษณ์ที่ดีแบบนี้สามารถนำมาต่อยอดได้ในเรื่องของการตลาดครับเรียกว่าการได้อิลฮานเข้ามาตอบโจทย์กับบุรีรัมย์ทั้งในและนอกสนามเลยนะครับแต่ความจริงอีกเรื่องที่ไม่ค่อยมีคนรู้นะครับก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังการดึงอิลฮานมาสู่ถิ่นช้างอารีนาเนี่ยไม่ใช่คุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรครับแต่เป็นชนชนกชิดชอบอดีตผู้อำนวยการอะคาเดมี่ที่ขยับขึ้นมาเป็นผอ.กีฬาของสโมสรซึ่งได้เข้ามาช่วยดูแลทีมชุดใหญ่แล้วนะครับซึ่งหนึ่งในงานของหนุนก็คือการสเกาหาตัวผู้เล่นคุณภาพเข้ามาสู่ทีมนี่แหละครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าหนุนเนี่ยคือคนที่ทำงานคลุกคลีกับนักเตะเยาวชนอายุน้อยๆมาตลอดดันเด็กขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่บุรีรัมย์หลายคนแล้วเหมือนพ่อที่เคยสร้างสุภโชคสารชาติกับศุภณัฏฐ์เหมือนตาขึ้นมาธนกฤษโชติเมืองปักสิงหามรสะและล่าสุดณัฐกรรัตนสุวรรณล้วนเป็นเด็กในคาถาของหนุนทั้งสิ้นเลยครับเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ที่ขึ้นมาเฉิดฉายในทีมชุดใหญ่ของปราสาทสายฟ้าและหลังจากนี้ก็จะมีเด็กคนอื่นๆก้าวขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะครับในรายของธนกฤษเนี่ยถือว่าเป็นเด็กที่มีของขอเพียงแค่ปรับทัศนคติ เส้นทางในอาชีพก็น่าจะกลับมาสดใสอีกครั้งซึ่งเขาก็จะกลับมาอยู่ใน squad ของทีมในฤดูกาลหน้าแต่ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้โค้ชเห็นแล้วครับว่าคู่ควรกับโอกาสลงสนามหรือเปล่านี่คือผลงานของหนุนในฐานะผอ.กีฬาของบุรีรัมย์ครับและพอมาถึงเคสของอิลฮาน ฟานดี้หนุนก็มองเห็นศักยภาพในตัวนักเตะชื่นชอบแข้งรายนี้เป็นการส่วนตัวเพราะมีคุณสมบัติครบและเล็งเห็น character ที่เหมาะที่จะเข้ามาเป็นแชมเปี้ยนกับบุรีรัมย์ครับรวมถึงโอกาสทางการตลาดที่เห็นว่าอิลฮานไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของ BG หนุนก็เลยเป็นคนเสนอไอเดียนี้และได้รับการสานต่อทันทีนะครับจนสามารถดึงอิลฮานมาอยู่กับทีมได้สำเร็จภายในระยะเวลาอันรวดเร็วเหมือนที่คิดไซโค้งรายงานไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผลงานในสนามจะเป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าดีลของอิลฮานจะคุ้มค่าหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือบุรีรัมย์มีองค์ประกอบพร้อมในทุกด้านที่จะสนับสนุนอิลฮาน ฟานดี้ให้เค้นศักยภาพของตัวเองออกมาซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับนักเตะแล้วล่ะครับว่าจะฉกฉวยประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่นะครับพูดถึงการเจรจาคว้าตัวนักเตะแล้วนะครับล่าสุดผมก็ไปได้ยินเรื่องที่ไม่อยากได้ยินสักเท่าไหร่ครับซึ่งมันเคยเกิดขึ้นและเป็นประเด็นขัดแย้งในไทยลีกเมื่อปี 2023 นั่นก็คือเคสของแดเลที่ไปชูเสื้อเปิดตัวกับลำพูน วอริเออร์ทั้งที่ตัวเขาไปเซ็นสัญญากับ พีที ประจวบ FC ไว้ก่อนแล้วนะครับนี่คือข่าวที่ใหญ่มากในช่วงเวลานั้นนะครับจนกลายเป็นข้อถกเถียงในสังคมฟุตบอลฝั่ง พีที ประจวบถึงกับนำใบสัญญาที่แดเลเซ็นไว้ออกมาเผยแพร่พร้อมยืนยันว่าเตรียมดำเนินการฟ้องร้องนักเตะที่ทำผิดสัญญาครับแต่สุดท้ายเรื่องนี้ก็จบลงด้วยดีนะครับเมื่อผู้บริหารลำพูนผู้บริหารประจวบและเอเย่นของนักเตะนัดพูดคุยกันอย่างเปิดอกครับค่อยๆมีการสืบสาวเรื่องราวจนได้ความจริงกระจ่างว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากบุคคลที่3ลำพูนก็เลยยอมยกเลิกสัญญากับแดเลเปิดทางให้ประจวบได้ตัวนักเตะไปตามหลักเพราะเซ็นสัญญาไว้ก่อนแล้วนะครับตัดมาที่ปัจจุบันนะครับผมก็ไปได้ยินเรื่องทำนองนี้มาสดๆร้อนๆเลยบอกตามตรงว่าไม่ได้อยากเห็นภาพแบบนี้เพราะมันจะพาวงการฟุตบอลไทยวนลูปไปสู่ความขัดแย้งอีกครั้งนะครับเรื่องก็มีอยู่ว่าสโมสรหนึ่งเนี่ยประกาศคว้าตัวนักเตะในช่องทาง Official ไปแล้วด้วยครับแต่ดูเหมือนมันจะเกิดเหตุการณ์หักมุมนักเตะคนนี้กำลังจะย้ายไปเล่นกับอีกสโมสรแทนแน่นอนว่าสโมสรที่ประกาศเปิดตัวไปแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่ยอมแน่ๆครับและถ้าอีกสโมสรเปิดตัวนักเตะทับลายกันขึ้นมาเนี่ยมันก็คงนำไปสู่การฟ้องร้องทางกฎหมายผมไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับเพราะไทยลีกกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้งแล้วหลังจากสมาคมสามารถขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดแตะหลัก 2,000 ล้านบาทเนี่ยทุกอย่างกำลังเดินหน้าไปด้วยดีนะครับอย่าให้มีความขัดแย้งนอกสนามมาทำให้เสียบรรยากาศไปเลยนะครับผมไม่ได้จะกล่าวหาหรือว่าตำหนิใครครับผมเข้าใจดีว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อาจจะมีความเข้าใจผิดกันในระหว่างขั้นตอนแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องมาพูดคุยกันอย่างเป็นกิจจลักษณะครับมันเป็นเรื่องของมารยาทว่ากันไปตามข้อเท็จจริงครับใครเซ็นก่อนใครเซ็นหลัง offer มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าไม่สมบูรณ์หรือเปล่าเรื่องมันถึงออกมาเป็นแบบนี้อย่าเอาแต่ยึดกับเอกสารที่ฝั่งตัวเองมีครับไม่อย่างนั้นก็ไม่มีทางคุยกันได้เรื่องก็จะบานปลายไปถึงโรงถึงศาลครับแทนที่ทั้งสองทีมจะได้โฟกัสกับการเตรียมทีมแข่งฤดูกาลใหม่นักเตะก็จะได้ลงสนามและได้รับค่าจ้างที่ต้องการถ้าเรื่องไปถึงขั้นนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียต่อทุกฝ่ายครับสโมสรต้องพะวงกับเรื่องนอกสนามนักเตะก็ไม่ได้เล่นไม่ได้ค่าจ้างจนกว่าคดีความจะเสร็จสิ้นเห็นไหมล่ะครับว่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับฝ่ายไหนเลยนะครับสโมสรฟุตบอลไม่จำเป็นต้องได้นักเตะคนใดคนหนึ่งครับในตลาดมีนักเตะที่สามารถเล่นทดแทนกันได้หมดเพราะฉะนั้นครับเปิดอกคุยกันดีๆสืบหาความจริงและยอมรับกับสิ่งที่ถูกต้องตามหลักสากลครับทุกฝ่ายก็จะ happy และไม่ต้องเสียมิตรภาพระหว่างกันด้วยครับเหมือนกับเคสของแดเล ที่เป็นบทเรียนชั้นดีให้กับคนในวงการฟุตบอลไทยและผมก็หวังว่าเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นตอนนี้จะจบลงด้วยดีเช่นกันนะครับมาที่เรื่องของไทยลีก 3 กันบ้างนะครับเกมในรอบรองชนะเลิศอีกคู่ที่สนามกีฬาม.นอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเปิดบ้านรับการเยือนของสงขลา FC โดยเกมแรกที่บ้านสงขลาเป็นฝั่งสงขลาเอาชนะไปได้ก่อน 3-0 นะครับเกมนี้ม.นอร์ทกรุงเทพวางสนั่นอำเกิดนายทวารมือหนึ่งของทีมเฝ้าเสาครับแนวรับโดยสรัญยูมังสาขณะที่แดนกลางและตัวรุกส่งทางวีรพงษ์อ้นเพียรนพวิทย์ต่อมยิ้มแล้วก็เอเลียสซูซ่าลงสนามครับด้านสงขลาของไดกิฮิกุชิเนี่ยส่งสรวัตรโพสมันนายทวารดีกรีทีมชาติไทยชุดU23 ลงสนามนะครับโดยมีอัลฟิลนำโดยอับดุลฮาฟิดนิบูอันวาอาลีมามะสนั่นสมาลาแล้วก็โจนาธานเบอร์นาโดลงสนามครับเกมนี้กลายเป็นว่าสงขลาที่ทำท่าจะสบายจากผลสกอร์ในเกมแรกเนี่ยต้องเหงื่อตกครับเมื่อม.นอร์ทกรุงเทพมาได้2ประตูในครึ่งแรกจากธนาพัฒน์พิมลและก็วีรพงษ์อ้นเพียรก่อนที่ครึ่งหลังจะทำอะไรเพิ่มไม่ได้จบเกมม.นอร์ทกรุงเทพเปิดบ้านเอาชนะสงขลาไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 แต่สกอร์รวมเนี่ยกลับเป็นฝั่งสงขลาที่เอาชนะม.นอร์ทกรุงเทพไปได้ 3-2 คว้าตั๋วไทยลีก 2 ตามราศีสลายยูไนเต็ดได้สำเร็จนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศก่อนเกมเนี่ยแฟนบอลสงขลามากันเยอะมากๆนะครับบางคนถึงกับนั่งรถไฟจากสงขลาถึง 14 ชั่วโมงแต่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับเป้าหมายครับคือไทยลีก 2 เราต้องยอมรับว่าสงขลาเป็นจังหวัดใหญ่เคยมีทีมเล่นในไทยลีกเคยมีคนดูต่อนัดเยอะสุดๆเลยนะครับก่อนผลงานจะดิ่งลงแล้วทีมก็หายไปแล้วก็มาตั้งเป็นสงขลา FC ทีมใหม่ขึ้นมาครับค่อยๆสร้างค่อยๆทำจากระดับอเมเจอร์ลีกจนขึ้นมาไทยลีก 2 ได้นี่คือความสำเร็จสมกับการรอคอยของแฟนบอลสงขลามากๆนะครับแต่งานของสงขลายังไม่จบครับเพราะพวกเขายังต้องไปชิงแชมป์ไทยลีก 3 กับราศีสลายยูไนเต็ดในวันที่ 15 และ 22 มิถุนายนโดยเกมแรกจะเล่นในบ้านของราศีสลายก่อนขณะที่ม.นอร์ทกรุงเทพก็ยังไม่หมดหนทางในการลุ้นตั๋วไทยลีก 2 นะครับก็จะต้องไปวัดกับปัตตานี FC ในวันที่ 14 และ 21 มิถุนายนโดยม.นอร์ทกรุงเทพจะได้เล่นในบ้านของพวกเขาก่อนโดยไทยลีก 3 รอบชิงแชมป์ประเทศและชิงอันดับ 3 วัดกันที่ประตูรวมนะครับถ้าเกิดว่าประตูรวมเสมอกันก็ต้องต่อเวลาและถ้าเกิดว่าต่อเวลายังเสมอกันจะต้องหาผู้ชนะด้วยการยิงจุดโทษฉะนั้นแฟนๆทั้ง4ทีมได้ลุ้นกันยาวๆมันๆแน่นอนนะครับปิดท้ายด้วยเรื่องของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับที่เดินหน้าฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องท่ามกลางอุณหภูมิ 19 องศาเซลเซียสเพื่อรับมือกับเติร์กเมนิสถานในเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกโดยการฝึกซ้อมรอบนี้ครับเน้นไปที่ลูกเซตพีซและการเน้นเกมบุกเป็นหลักครับซึ่งศุภนันท์ บุรีรัตน์แบ็คขวาทีมชาติไทยก็มั่นใจนะครับว่าจะรับมือกับเติร์กเมนิสถานได้เป็นอย่างดีแม้ว่าทีมชาติไทยจะเสียเปรียบเรื่องของสรีระและความคุ้นชินของสนามขณะที่ปฏิวัติ คำไหมผู้รักษาประตูทีมชาติไทยก็มองว่าการเล่นในสนามหญ้าเทียมเนี่ยส่งผลแน่นอนครับแต่ด้วยการซ้อมกับสนามหญ้าเทียมมาก่อนแล้วเนี่ยก็น่าจะปรับตัวและสู้กับเติร์กเมนิสถานได้อย่างแน่นอนเพื่อเป้าหมายในการลุ้นเข้ารอบสุดท้ายเอเชียนคัพที่ซาอุดิอาระเบียครับโดยทีมชาติไทยจะแข่งขันกับเติร์กเมนิสถานในวันที่ 10 มิถุนายน 2568 เวลา 22 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับแฟนบอลไทยก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดทางช่องทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube BG Sport และ True Vision Now นะครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวไซโค้งของเราในวันนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ และอย่าลืมครับ Molten Thailand ครับผู้สนับสนุนของคิดไซโค้งครับ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนสนใจสินค้า Molten Thailand นะครับสามารถไปซื้อหากันได้เลยนะครับ ทางทีมงานของเราได้แปะลิงก์ร้านค้าออนไลน์ไว้ที่ใต้ description นี้แล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Molten Thailand ผู้สนับสนุนวงการฟุตบอลไทยครับ